เฮ้ยเพื่อน นายได้ดูช่อง Mister สองหรือยัง
ยังเลยว่ะ แล้วว่าแต่มันคือช่องอะไรวะฉันรู้จักแต่ช่องมิสเตอร์น็อตอะ
อะไรนะ แกพูดว่าอะไรนะ
ฉันรู้จักช่องมิสเตอร์น็อต
อือ
ดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Mister สองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเมล่อน sandbox กันอีกเช่นเคย เราจะมาสร้างยิมกันนะครับทุกคน ที่ ลงออกกำลังกาย ทำไมชอบพูดผิดจังเลยมาก็จะเอาหลายๆอันเลย ไปสร้างอะไรด้วยนะทุกคนอ่ะเราจะมาเริ่มสร้างตั้งแต่ทางนี้กันมา อันนี้คือโหนบาร์นะครับที่โหนบาร์ อืมแต่ว่ากระพู โอเค แล้วฝั่งนี้ยังไปยุ่งกับมันเราต้องมาเอา ที่ก่อนมันมันดูได้ไหมอันนี้ อะไรอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาสร้างต่อนะ โอเคนะครับทุกคนนี่เราก็เสร็จแล้วนะครับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ทำคน เฮ้ยเราทำลู่วิ่งกัน ลู่วิ่งลู่วิ่งลู่วิ่ง มาทุกคนนี่ นี่ตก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  เดี๋ยวขอสร้างต่อครับตัดตัดไปตอนสร้างลู่วิ่งเสร็จกันเลย โอเคครับทุกคนลู่วิ่งทำเสร็จแล้ว ต่อไปต่อไปเลยที่ยกน้ำหนักที่ยกน้ำหนักเอิมอ๋อรู้แล้วทำไงเงียบๆดิ ก็คนนี้มาคนนี้มาปุ๊บค้างไว้แล้วก็คนนี้มาแป๊บโอเค แล้วก็อะไรอีกนะอืมเรามาสร้างชั้นสองกัน เราจะมาสร้างชั้นสองกันนะครับทุกคน โอเคเราขนของขึ้นไปข้างบนกัน สร้างอะไรข้างบน รู้แล้วจะสร้างอะไร กระสอบทราย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวสร้างข้างบนให้เสร็จเดี๋ยวตัดไปตอนสร้างเสร็จกันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอแคปรูปแป๊บ โอเค นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูต่อเดี๋ยวครั้งหน้า เราจะสร้างอะไรดี ให้ทุกคนคอมเมนต์มา ค่ะวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากดูต่อก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกๆคนนะครับ บ๊ายบาย